ในวิดีโอตอนนี้นะครับ เราจะไปชมรถหายากที่ถูกผลิตแบบ Limited Edition จาก Cub House กันครับ ถ้าพูดถึงรถหรือรถมอเตอร์ไซค์นะฮะ หลายๆคนคงจะต้องคิดถึงยานพาหนะที่จะราคาตกทันทีที่เราซื้อมาเลยนะครับ แต่ว่าในวิดีโอตอนนี้นะครับจะพิเศษหน่อยคือว่าผมจะพาไปชมรถที่ราคาจะขึ้นในอนาคตนะฮะ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าไม่ใช่รถทุกคันนะที่จะมีราคาที่ขยับขึ้นไปได้ในอนาคตนะ รถที่จะราคาขึ้นได้เนี่ยก็ต้องมีคุณสมบัติที่พิเศษที่รถปกติไม่มีนะฮะ อย่างเช่นเป็นรถรุ่นพิเศษ หรือว่าเป็นรถที่ถูกผลิตในแบบ limited edition หรือว่าเป็นจำนวนจำกัดนั่นเองนะฮะ ซึ่งสิ่งที่จะมายืนยันนะครับว่ารถที่ผมกำลังจะพาเพื่อนๆไปชมเนี่ยจะมีราคาขึ้นในอนาคตนะฮะ ก็คือเราต้องลองมองย้อนไปในอดีตนะฮะว่าตอนนี้นะฮะใครที่มี C รุ่นแรกหรือว่า Honda Super Cub รุ่นแรกในสภาพที่สมบูรณ์นะฮะต้องบอกเลยว่าไม่สามารถประเมินมูลค่าได้เลยครับว่าจะขายกันเท่าไหร่นะครับ ซึ่งของผมเนี่ยก็มีเหมือนกันนะฮะรถแบบ limited edition เนี่ยก็ตอนนั้นซื้อมา1.2 ล้านนะฮะ ที่ซื้อมา1.2 ล้านเนี่ยก็เพราะว่าร้านแรกไม่ยอมขายนะก็เลยต้องซื้อมาร้านที่2นะฮะ โอเคครับเรามาเข้าเรื่องรถเลยดีกว่าฮะก็ในคลิปนี้นะ ผมจะพาเพื่อนๆไปพบกับคุณณัฐพัฒน์เวียงสมุทรนะฮะหรือผู้ที่เป็น moto stylist อยู่ที่คับเฮ้าท์นั่นเองนะฮะ
สวัสดีครับ ผมณัฐพัฒน์เวียงสมุทรครับ Moto Stylist Cub House ครับ วันนี้มาขอแนะนำรถแต่งใหม่จาก Cub House นะครับ ซึ่งคันนี้คือ Monkey Blue Blood สายเลือดน้ำเงินเข้ม ผสมผสานกับสีแดง ขุมพลังที่แบบมาเต็มๆด้วยถ้อยเสีย ทรง downpipe นะครับ เป็นถ้อยเสียที่เรียกว่าเป็นแบรนด์ G-Craft ของญี่ปุ่นที่ทำขึ้นมานะครับ สวยงามทรงพลังนะครับ แล้วถัดมาจากถ้อยเสียนะครับ ถ้อยเสียเนี่ยปลายนี้ไทเทเนียม สีรุ้ง สวยงาม อลังการ ซุ้มเสียงทรงพลังมากๆ แล้วก็ ถัดมานะครับ นี่ ผสมกับคิตาโกะ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัว item ที่ทุกคนปรารถนาและรอคอยมาแสนนานนะครับ คือ เป็นครอบฝาครอบคลัตช์ที่พร้อมที่จะต่อ oil cooler ออกมาแบบเท่ๆ ได้เลยนะครับ นั่นแสดงว่าในอนาคตคันนี้คือตัวต้นพลังที่จะ ทำให้พวกเราสามารถ up size ขึ้นไปได้อย่างสุดยอดนะครับ ต่อมาไปถึงช่วงหน้านะครับ จนถึงชุดโหลดบังโคลนหน้าที่ออกแบบใหม่ดีไซน์ใหม่ และก็เบาะที่ปราดเปรียวสวยงาม พร้อมกับกันตกท้าย ซึ่งมองเข้าไปแล้วปุ๊บ โอ้โห กลิ่นอายญี่ปุ่น กลิ่นอายของมังกี้ญี่ปุ่นมาเต็มๆนะครับ พร้อมกับแฮนด์ปรับระดับของ G-Craft สวยงามลงตัวครับ แถมอีกชิ้นหนึ่งนะครับ นี่ ตัวนี้ครับเคียว Kevlar คาร์บอนที่เป็นกระเป๋าด้านขวามาแทนท่อทรง Scrambler เดิมที่ใส่ท่อด้านล่าง สวยงาม คันต่อมาครับ Monkey Deeper Black ครับ เป็นรถที่สวยงามลงตัวด้วยความเข้มขลังของคู่สีร่วมสมัย ดำทะมึน ขับกับสีขาว สวยงามลงตัวพร้อมที่จะให้สายลุยออกไปลุยในถนน ทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ มาพร้อมกับครอบไฟหน้าแบบใหม่สวยงามนะครับ น่ารักเรียบหรูมากๆนะครับ แล้วก็ด้านหน้าด้านบนแถมตัวปิดฝาครอบน้ำมันเบรก ซึ่งมีหน้าลิงแบบโอ้โห ไม่ทิ้งความน่ารักความซุกซนในตัวเองนะครับ ไหลมาทางด้านขวาของรถครับ ก็จะมี ท่อทรง Scrambler ของคิตาโกะนี่เป็น rare item นะครับ มี 100 ชิ้นในโลก ไหลขึ้นมาตรงนี้ ซึ่ง ด้านท้ายเองนะครับ ก็ทำให้ลงตัวกับด้านหน้า rack ท้ายที่ดีไซน์ขึ้นมาใหม่โดยไบเกอร์ สวยงามเรียบหรูลงตัว มองเข้าไปเหมือนกับหุ่นยนต์ตัวที่น่ารักน่ารักออกมา วิ่งเล่นในบ้านเลยทีเดียวนะครับ สำหรับ Monkey Deeper Black Monkey Blue Blood ทั้งคู่นะครับ เสริมหล่อเสริมเท่เข้าไปให้คูลมากยิ่งขึ้นด้วยล้อ Gale Speed ซึ่งเป็นล้อที่แบบว่า เห็นแล้วแบบตื่นตาตื่นใจที่สุดเห็นแล้วลุกรถเปลี่ยนทันที สำหรับคุณสมบัติของล้อ Gale Speed นั้นนะครับทำไมผมบอกว่ามัน เสริมทำให้สมรรถนะการขับขี่เพิ่มขึ้นเสริมทำให้บุคลิกของรถมันเปลี่ยนนะครับนอกจากความสวยงามแล้ว ล้อ Gale Speed เนี่ยครับมีความเบา ผลิตจากอลูมิเนียม forged นะครับอัด ให้มันมีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นสิ่งที่สำคัญที่เราจะได้เห็นคือการ balance นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูครับสำหรับสมรรถนะที่อยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นในครั้งนี้ก็คือนอกจากความสวยงามแล้วนะครับการ balance ที่ขอบล้อ standard ซึ่งจัดว่าดีอยู่แล้วนะฮะแต่เมื่อเรา มาทำการหมุนแล้วก็ลองเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็ลองพับดูนะครับจะพบว่ามีแรงเหวี่ยงหนีศูนย์ที่สามารถเหวี่ยงทำให้เราเสียหลัก ถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดการหลบหลุมนะครับ ส่วนของล้อ Gale Speed ล้อ Gale Speed จะมีการผลิตที่สามารถมีเทคโนโลยีที่ทำให้ขอบเนี่ยบางแล้วก็ ตรงบริเวณที่ดุมเนี่ยครับบางเพียว ด้วยการเป็นอลูมิเนียม forged นี่แหละครับตัวนี้ได้มาตรฐานในสนามแข่งด้วยนะฮะ เมื่อเราหมุนนะครับแรงนั้นยังคงอยู่ครับแต่หายไปเยอะเลยฮะเราสามารถแบบเลี้ยวได้แบบไม่มีแรงเหวี่ยงหนีศูนย์เยอะมากเท่าไหร่นะครับดังนั้นสิ่งนี้เองนะครับก็จะทำให้การขับขี่การควบคุมรถ ได้ง่ายขึ้นคล่องตัวขึ้น นั่นแหละครับที่แถมมาพร้อมกับความหล่อและราคาที่บอกได้เลยว่าเข้าถึงได้ง่ายๆ 58,900 บาทต่อคู่ และคันนี้ครับ C125 Sophisticated Gray ซึ่งผสมผสานความเรียบหรูความคลาสสิกเข้าไปในรถคันนี้ได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวนะครับถ้าเรามองไปด้านขวาของรถครับเราจะเห็นท่อทรงคลาสสิก ที่สวยงามมากๆนะครับซุ้มเสียงโอ้โหบอกได้เลยว่าคลาสสิก ของใหม่ นี่ เป็นตัวกันลายจาก แบรนด์แดนอาทิตย์อุทัยนะครับไปดูกันว่าแบรนด์อะไรนะครับและมาด้านท้ายนะครับ ออกแบบให้เข้ากันกับตัวเหล็กกันตกนะครับ คือตะแกรงท้ายของ G-Craft และผสมผสานแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ออกแบบมาอย่างเรียบหรูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครอบเครื่องยนต์ และใส่ของกิ๊บเก๋น่ารัก สำหรับฟีเจอร์ที่ใช้งานสำหรับห้อยของได้ แล้วก็คงความน่ารักความคลาสสิกเข้าไปในกระปุกน้ำมันเบรก คือเรียกได้ง่าย ๆ ว่ารถมอไซคันนี้ ไม่ได้แต่งอะไรเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวหลุดธีมนะครับ หลุดธีมความ คลาสสิกนั่นเองนะครับ เชิญชมรอบๆคันได้เลยครับ และอีกอันหนึ่ง secret มาก คือ ที่ท่อไอเสียครับ มี number run number ไว้อย่างชัดเจนครับสำหรับคิโตโกะคลาสสิกของ C125 มี 50 ใบ สำหรับ Monkey มี 100 ใบ ส่วน G ครับมี number เหมือนกันครับ แต่เราทำมาแค่ 30 ครับ แต่เราจะ repeat ให้นะครับ ถ้าทุกคนต้องการขอบคุณครับ
ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะฮะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะฮะและแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้นะฮะก็คือช่วงคำคมท้ายคลิปนะฮะคำคมท้ายคลิปของคลิปนี้นะฮะมีอยู่ว่า อย่ามัวอินกับชีวิตที่หรูหราเพราะอินกับน้ำแข็งโซดา มันสนุกกว่าเยอะ แล้วพบกันใหม่ทีนึงคลิปหน้าครับผม